นี่ก็เป็นชิงช้านะครับผม อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นสีสันของงานนะครับทุกคน ก็ในงานบริเวณงานก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานต่างจังหวัดแล้วกันนะทุกคน เป็นงานประจำปี แต่ว่าคนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ตอนผมไปอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ ถือว่าก็มีสีสันหลายอย่างฮะทุกคน แต่ตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกอันหนึ่งเนาะ ก็วูบวาบวูบวาบ เหมือนรถเหาะ พอจังหวะขึ้นก็เหมือนรถเหาะทุกคน เห็นแล้วโอ้ก็เป็นสีสันอีกนะทุกคน เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นซุ้มของเบียร์ช้าง ข้างในจะมีคอนเสิร์ตนะของวง Big Ass อ่าวงร็อกแห่งตำนานนะครับทุกคน ที่ยังคงเล่นอยู่นะทุกคนเพิ่นมาเล่นอยู่มันนี่ก็ถือว่าบัตรเข้าชมแค่หนึ่งร้อยบาทถือโอเคนะ ถือว่าดีอยู่ทุกคนเนาะ ก็เป็นเหมือนเป็นซุ้มก็เป็นสีสันอีกอันหนึ่งเนาะทุกคนในงานมันนี้เนาะ
มื้อนี้บ่าวแจ๊บชายเดี่ยวเนาะทุกคนเนาะ มายืนอยู่ที่ ข้างฟิวเจอร์รังสิตนะทุกคนเนาะถือว่ามาคนเดียวเนาะชายเดี่ยวทุกคนเนาะถือว่ามาเบิ่งรถเบิ่งถนนในยามค่ำคืนนะทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่บ่าวแจ๊บเองก็บ่ค่อยได้ออกมานะเพราะว่าส่วนหลายจะเข้าในกรุงเทพหลายกว่าเนาะอันนี้ถือว่าออกมานอกเขตกรุงเทพนะเพราะว่าเป็นรังสิตนะทุกคนเนาะห่างจากบ่อนบ่าวแจ๊บเฮ็ดเวียกประมาณน่าจะอยู่ราวๆประมาณห้าสี่หรือห้ากิโลประมาณนี้ทุกคนเนาะเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์เองเพราะว่าข้างๆฟิวเจอร์จะมีงานงานประจำปี แต่ดูท่าทางจะถ่ายไม่ได้เพราะเสียงมันดังแห้งทุกคนดังแห้งมีแต่ดนตรีมีแต่เพลงก็เลยว่าขึ้นมาถ่ายบนสะพานให้ทุกคนเบิ่งมื้ออื่นเป็นวันครูเนาะทุกคนเป็นวันครูถือว่าเป็นวันแม่พิมพ์ของชาตินะครับทุกคนวันที่หกมกราคมโอเคเนาะทุกคนเนาะสายๆก็ได้ออกมาแล้วเนาะถือว่าออกมาคนเดียวเดินงานก็แบบเงาๆพอเดินคนเดียวเนาะหมู่บ่ได้มานำก็สิถ่ายภาพบรรยากาศอ่ารถให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ยามค่ำคืนเนาะที่ฟิวเจอร์รังสิตเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆเกือบสามทุ่มกว่าๆประมาณนี้ครับทุกคนลองไปดูบรรยากาศกันครับผม นี่คือภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของ ถนนเส้น ตรงนี้น่าจะเป็นพหลนะครับทุกคน เชื่อมกับวิภาวดีรังสิตก็เป็นพหล ฟิวเจอร์พาร์คทุกคนเนาะ รังสิต นี่ครับผม ถือว่าวันนี้มีงานตรงข้ามกับฟิวเจอร์แต่มันจะอาจจะให้ดูบรรยากาศในงานนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเนาะเพราะว่าเสียงดัง มันถ่ายยากทุกคนมันถ่ายยาก ที่บอกจะให้ดูหน้าตอนหน้าตอนนี้นะครับทุกคน เป็นถนนขาเข้านะครับผม วิ่งเข้าทางกรุงเทพนะครับ ครับไปดอนเมืองไปกรุงเทพถ้าออกซ้ายก็ไปนครนายกครับทุกคน ถือว่า รถไม่หนาแน่นสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าเวลาสามทุ่มหน่อยๆละ รถก็ ไม่เยอะแล้วครับทุกคน ถ้าช่วงประมาณ ห้าหกโมงนี่ ตรงนี้ต้องยอมรับว่าหนาแน่นมากครับทุกคนเยอะมาก ตรงช่วงขาเข้านะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนมืดๆอย่างเงี้ย ถามว่า อ่ารู้สึกน่ากลัวไหมคนที่ไม่เคยมาอะไรเงี้ย มันก็ไม่นะก็ด้วยความที่บอกแจ๊บอาจจะเป็นคนใช้คำว่าพื้นที่ก็ว่าได้เพราะมันอยู่ใกล้เนาะทุกคน นี่ครับผม ถ้าเรารู้เส้นทาง เราก็ไม่ไม่รู้สึกกังวลนะแต่จริงโดยทั่วไปเราก็ไม่กังวลอยู่แล้วในประเทศไทยเนาะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่มีกล้องวงจรปิด แต่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะทุกคนเนาะที่ไหนก็แล้วแต่ อ่า ก็ย่อมมีคนดีและก็คนไม่ดีแต่มีน้อยมีมากโชคดีหรือโชคร้ายอะไรประมาณนี้บางครั้งก็อาจจะมีความโชคร้ายสิ่งที่ดีที่สุดเนาะผมก็ฝากไว้ว่าจะต้อง ดูแลแล้วก็ระมัดระวังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทุกคนไม่มี อ่าไม่อยู่ในความประมาทนะครับผม ชีวิตก็จะปลอดภัยนะฮะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งเนาะที่ประเทศไทยก็ไฟก็จะส่องสว่างเยอะ พอสมควร กลางคืนก็คล้ายๆกับกลางวันเนาะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเลยทีเดียวแต่ก็ใกล้เคียงครับผม เพราะฉะนั้น มันก็มีไม่มีความน่าวิตกกังวลใดๆแต่ถ้าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดอยู่ที่หนึ่งที่สองมันอาจจะมีความเปลี่ยวหรือเปล่าเนาะเพราะถ้าคนมันน้อยถ้าจะอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรครับผม แม้ว่าตรงนี้จะเป็นต่างจังหวัดแต่ก็เป็นต่างจังหวัดที่มีความเจริญแล้วนะครับทุกคน เป็นนครรังสิตนะครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นฝั่งขาออกครับทุกคนเป็นฝั่งขาออก ไปทางบางปะอินวังน้อยนะครับผม แล้วแต่แล้วแต่เราจะ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับทุกคน ค่อนข้างโล่งนะครับผมเพราะดึกแล้วฮะ ผมจะเดินไปถ่ายตรงข้างๆงานนะครับผม ถ่ายข้างๆงาน ก็อันนี้คือตอนกลางคืนครับ ผม นี่ฮะตรงข้างๆงาน ตรงในงานนี่จะมีเสียงดังมากผมก็เลยไม่ได้ถ่ายตรงงานนะฮะ เสียงดังจริงครับผมงานก็กว้างอยู่นะครับทุกคนกว้างนะเดินเมื่อกี้ก็เหนื่อยอยู่นะครับผม ผมไปเดินมาแล้วรอบนึงฮะ ส่วนมากกว่าแจ๊บจะพาทุกคนเข้าแต่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพมหานครเลย แต่ตอนนี้ว่าจะพาทุกคนออกมาข้างนอกเลยแล้วมาคนเดียวด้วย คนเดียวจริงๆนะครับทุกคนไม่มีเพื่อนไม่มีใครมาด้วย อ่า เพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อน YouTube ก็ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ด้วยกันก็ไป ไม่ได้มาฮะมาคนเดียวจริงๆเดินคนเดียว ตัวคนเดียว <laughs> นี่ครับผมโอ้ บรรยากาศตอนกลางคืนนะฮะ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับทุกคน แต่ผมก็เชื่อมั่นในความปลอดภัยมากนะสำหรับผมเนาะ แต่อย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ได้บอกให้ใครต้องอ่าอยู่ในความประมาทอะไรก็แล้วแต่นี่มันเป็นตอนกลางคืนเนี่ยอยู่ตรงไหนจุดไหนก็แล้วแต่เนาะการ รู้จักระมัดระวังตัวสังเกต ทุกคนก็จะปลอดภัยโดยเฉพาะ ผู้หญิงเนาะทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิง ไปไหนก็แล้วแต่ประเทศอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นกลางคืนหรือว่าที่ลับตาคนเนี่ย ทุกที่ มันก็มีโอกาสมีความเสี่ยงทั้งหมดทั้งหมดแหละครับทุกคน แต่ สำหรับประเทศไทยผมก็เชื่อมั่นว่าถึงความปลอดภัยอยู่แล้ว เนาะแต่ความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีเท่านั้นเองนะครับทุกคน ผมพูดเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ในความเป็นจริงบนโลกใบนี้ ส่วนโทเวเนาะตรงนี้เป็นโทเวนะทุกคนเนาะ ก็จะไปสิ้นสุดอีกประมาณสัก กิโล กิโลกว่าๆก็จะสิ้นสุด จะลงสู่พหล นะครับผม ผมบอกแจ๊บไม่เคย ไม่เคยออกมาตรงนี้เลยนะแม้ว่าแจ๊บจะอยู่ไม่ไกลมากนะไม่เคยออกมาถ่ายคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะ เป็นครั้งแรกของบ่าวแจ๊บเลยที่จะ มานำเสนอ เอา ภาพบรรยากาศตอนค่ำคืนอย่างนี้มานำเสนอนะครับทุกคน นะ นี่ฮะผม ก็รถก็มีแต่ไม่ไม่เยอะแล้วเพราะดึกดึกแล้วรถจะไม่เยอะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าช่วงประมาณอ่า เขาเรียกอะไรสี่โมงกว่ามาเนี่ยต้องยอมรับตรงนี้แน่นนะครับทุกคนแน่นมากก็ต้องรับจริงๆโดยเฉพาะช่วงขาเข้าเนาะจะแน่นจริงๆแม้ถนนจะหลาย ที่ไปเนาะถนนจะกว้างจะใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่แต่ว่า เพราะว่ามันพอตอนเข้ามานี่ก็มีไป ซ้ายไปขวาเนาะ ออกทางนครนายกไปทางธัญญานู่นแล้วก็ตรงเข้า สู่ อ่าวิภามั่งไปเข้าพหลมั่ง แล้วก็ออกไปทาง บางพูนมั่งเนาะทุกคนถือว่าแน่นมากตรงนี้แน่นมาก แต่พอหลุดมาสามทุ่มกว่าขึ้นไปก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็มีความโล่ง เดินรถสะดวกแล้วฮะ เดินดูพาเดินดูสักหน่อยครับผมพาเดินดูสักหน่อย วิวต่างๆนี่ตอนกลางคืนนะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่ตอนหัวค่ำนะฮะก็เอาจริงแล้วก็สามทุ่มกว่าก็ถือว่าถ้าเป็นบ้านนอกแต่บ้านบ่าวแจ๊บนอนหลับกันหมดแล้วนะครับผม แต่นี่เป็น นครรังสิตนะครับผมนครรังสิต ก็ถือว่า จริงอยู่เป็นต่างจังหวัดก็เป็นปริมณฑลนะครับทุกคน แต่จะให้เหมือนกลางเมืองเลยไหมก็ก็ไม่ถึงขนาด กลางกรุงเลยครับผม แต่ว่าถนนหนทางก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ ไม่แตกต่างนะผมว่า เนี่ยสลับซับซ้อน เยอะแยะมากมายครับผม เยอะแยะมากมาย ตรงบริเวณงานเมื่อกี้บอกจะไปเดินมาแล้วไปเดินมาแล้วครับผม แต่อาจจะเดินอีกรอบหนึ่งประมาณนิดหน่อยหาอะไรกิน นะครับทุกคน หาอะไรกินแล้วก็จะกลับละ เห็นไหมฮะ นครรังสิตสี เขียวๆเนาะแต่ผมจะคิดว่าผู้คนไม่น่าจะอ่านได้เพราะซูมแล้วมันเบลอ นี่ฮะผม ครับ โอ้ไกลมาก ถ้าไม่ซูมนี่ก็อ่านไม่ออกนะพอซูมแล้วเห็น นี่ครับโอ้แสดงว่าเมื่อกี้บ่าวแจ๊บเดินนี่ยังไม่ยังไม่นี่นะเพราะว่าบ่าวแจ๊บน่าจะเดินถึงถึงแค่ตรงนี้ทุกคน ถึงแค่ตรงนี้เห็นไฟสว่างๆไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับบ่าวแจ๊บน่าเดินถึงแค่ตรงนี้แต่งานจริงมีถึงตรงนู้น นู่นเลยครับ ไฟแสงสีเนี่ยเห็นไหม บริเวณงานจริงนู่นเลยโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะบริเวณเนี่ย ตอนกลางคืนก็จะมีผู้คนเดินไปเดินมาอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ อาจจะเพราะด้วยว่างานมีงานด้วยละมั้งครับ หลายคนอาจจะถามว่าเอ้า แต่ว่าแจ๊บทุกวันนี้ ไปคนเดียวแล้วเหรออะไรเงี้ยใช่ไหม คือตอนกลางคืนแบบนี้ถ้าเราออกมาไกลอย่างเงี้ยต้องยอมรับว่ามันก็ต้องไปคนเดียวเพราะว่าอยู่ไกลเพื่อนมากถ้าสมมติว่าโทรหาบาโบ้นะบาโบ้อยู่สมุทรปราการโน่นฝั่งอยู่อ่า ปากน้ำแพร่กษานู่นถือว่าไกลมาก พอแจ๊บอยู่รังสิตเนี่ยอยู่ธัญญาเนี่ยโอ้โห ข้ามจังหวัดส่วนบ่าวต้นเองก็อยู่นนทบุรีเนาะ ส่วนเบา น้อยก็อยู่นู่นอยู่ รามอินทรา บ่าวเต้ยพลก็อยู่สุขุมวิทโอ้แต่ละคนอยู่ไกลกันนะครับผม เพราะส่วนมากถ้าถ้าตอนคืนถ้าไปก็บ่าวแจ๊บจะเป็นคนที่ไปหาคนอื่น เนาะบ่าวแจ๊บจะเป็นคนขี่มอไซค์ไปบ้างหรือว่า อ่าขับรถไปบ้าง คือถ้าใช้รถสาธารณะนี่บ่าวแจ๊บเอง ถือว่าถือว่า ด้อยกว่าเพื่อนเนาะ ยังไม่มีความ ชำนาญในเรื่องการนั่งรถสาธารณะถ้าเป็นแท็กซี่ก็โอเคอยู่หมายถึงว่าจะเป็นรถเมล์เอยรถไฟฟ้าเอยอะไรเงี้ยยังไม่สู้เพื่อนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเองเนาะยังเอามอไซค์หรือว่าขับรถไปเนี่ยบ่าวแจ๊บอาจจะพอได้ พอได้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเดินไปเก่งจริงก็มีบอโบ้อะบอโบ้นี่สุดแล้ว คงไม่มีใครเท่าเขาอะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าบ่าวแจ๊บจะไปโทรหาบอโบ้ให้บอโบ้มาเที่ยวงานด้วยกัน <laughs> บอโบ้ไม่น่าจะมา เพราะมันไกลมาก ก็เลยต้อง ใช้เดี่ยวครับวันนี้ เอาภาพบรรยากาศวันนี้วันนี้ไม่หนาวนะครับทุกคน อากาศถือว่าอุ่นขึ้นเยอะและออกจะ เกือบเกือบร้อนนะแต่เป็นกลางวันนะอาจจะร้อนๆนะตอนตอนคืนก็จะเย็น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 อยู่ แต่เย็นไม่มากฮะเย็นไม่มาก ไม่โอเคกับกล้องสักเท่าไหร่พอตอนกลางคืนแล้วโอ้แย่มาก เมื่อไหร่นะเราจะมีกำลังพอที่ซื้อกล้องดีๆสักทีหนึ่ง <laughs> อยากจะเอามา ภาพที่มันดีๆกว่านี้ไปให้กับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมด้วยอ่า ฉ่ำตาฉ่ำใจบ้างนะครับผม บริเวณที่บ่าวแจ๊บยืนอยู่นะครับทุกคน ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนนะ ไม่ค่อยมีคน ตรงนี้ก็มีแสงสว่างจากสปอตไลท์เนาะที่ส่อง ลงมาจากข้างบนจากด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะลงมาเดินในงานอีกหน่อยแล้วก็จะกลับแล้วครับผมทุกคน เสียงเพลงดังแบบ ดังไกลเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าเข้า เสียบไมค์เนี่ยเข้าไหมน่าจะเข้าเหมือนกันนะจะต้องไปเช็คดูก่อนแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวจะเดินลงตรงโน้นแล้วก็เข้าไปในงานอีกนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวจะลงตรงนี้แล้วก็เดินเข้าในงานครับทุกคน
ศูนย์ในราคาในส่วนของราคาพิเศษแน่นอนนะคะไปสนใจค่ะวันนี้ นะคะที่ศูนย์การผ่อนค่ะสบายๆใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะคะผ่อนเดือนละศูนย์ ค่ะผ่อนนะคะเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนนะคะเป็นคุณแฟนนะคะก็สามารถจะเดินทางผ่อนกันได้ทุกคนราคาพิเศษได้เลยนะคะผ่อนได้แบบสบายๆรวมถึงค่ะลูกค้าเก่านะคะยังสามารถที่จะได้รับค่ะในส่วนของโปรโมชั่นกับราคาพิเศษได้อีกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ใครที่ยังไม่เคยผ่อนกับเราค่ะแน่นอนสามารถที่จะได้รับรางวัลนะคะผ่านแน่นอนค่ะ
นี่นะครับ เอาทุเรียนซะเลย ได้มาละ ความปลอดภัยของประเทศไทยก็ดูอย่างนี้นะครับผมจอดมอไซค์แล้วก็หมวก ทุกคนก็จะทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นบางประเทศนี้ไม่ได้นะครับผมบางประเทศถือว่าไม่ได้ ต้องเอาหมวกไปด้วยเนี่ยเนี่ยครับผมอันนี้คือความปลอดภัยของประเทศไทยนะครับ ทั้งหมดก็เป็นคลิปในวันนี้นะครับทุกคนทั้งอยู่บนสะพานและก็บนบริเวณงานนะครับผมบริเวณงานถือว่าบ่าวแจ๊บก็มาปิดคลิปคลิปนี้นะครับ ทั้งได้ทุเรียนมาอ่าพูหนึ่งก็ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่นะ เกือบเกือบหกร้อยนี่คือถือว่าแพงอยู่แต่แน่นอนครับของแพง เราอยากกินเราถึงซื้อ แพงแค่ไหนก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนสวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเด้อแล้วก็กินเลยครับทุกคนกินแบบมุมมามดูนะ